ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ชอช่างเมฆ วันนี้ก็เตรียม อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือขึ้นรถนะ ปืน แล้วก็ อาหารสาย ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง เห็นป่ะไม่รู้ น่าจะเห็นเนาะประมาณบ่ายสองโมงสามสิบห้า ฮะเราจะไปเลาะยิงปลาแรดกันที่กระชังปลา บางกระเบาฮะอ๋อเช้าพันเอกมันไปซัดมาแล้ว สองตัว <laughs> ไม่ยอมครับวันนี้เราไม่ยอมเราจะต้อง ไปยิงมั่ง ให้เราทำแต่ลูกดอกอย่างเดียว ไม่ยอม <laughs> นี่ฮะ กองไว้แล้วไปเยาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำต่อครับ จะไปเฝ้าปลาแรดกันสักแป๊บหนึ่ง ไปกับคันเก่าครับ Nuvo เอ็ม เอ็กซ์ หกสี่สอง เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่กระชังปลาเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกระชังกันนะ มาก็เห็นตะข่ายดักอยู่ตรงนู้นนะฮะ ปลาทับทิมตัวใหญ่ๆไซส์กิโลฮะติดอยู่หกตัวฮะ คงจะเป็นปลาทับทิมที่หลงออกจากกระชังนะฮะ แล้วตะกี้นี้นู่นฮะอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง เห็น แดงๆผ่านไปเลยฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นปืนฮะปืนยังอยู่ในเรืออยู่นะ เอ้าปืนแช่น้ำซะแล้ว ท้ายปืนแช่น้ำอยู่เราจะมาดักยิงปลาแรดเดี๋ยวถึงแถวๆนี้ฮะเนี่ย เดี๋ยวได้ขึ้นต้นไม้ต้นนี้ เราจะคอยเฝ้าดูที่ว่ามันจะมีตัวไหม โอเคเดี๋ยวไปติดตามกันบน ต้นกระเหลืองนั่นแหละนะ ต้นนี้ จะเลาะดูแถวๆนี้นะเผื่อจะมีตัว นะตรงนี้เป็นพุ่มพุ่มไม้ อันนี้เป็นต้นมะดัน โอเคเดี๋ยวเราจะดูตรงนี้ขึ้นตรงนี้นะขึ้นตรงนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันต้นไม้เลย ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนต้นไม้แล้วเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งเฝ้ากัน ว่าจะมี ปลาแรดบ้างไหม อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่มีปลาพอดอยู่ในนู่นนะ ปลาพอดอยู่ใน ต้นดัน ตรงนี้เป็น กระชังปลา นี่ด้านหลังนะ ตัวนี้เป็น เปลี่ยนจาก แพกุ้งไอ้แพปลา เปลี่ยนแพกบแล้ว อันนี้เราหันไปเลี้ยงกบกันนะ อันนี้เป็นกบ ทั้งนั้นนะตัวนี้ คือปลานี่ ก็หยุดไปแล้วหยุดเลี้ยงกันแล้ว หันมาเลี้ยงกบแทน นะ น้ำก็หลาก น้ำหลากมา โอเค เดี๋ยวติดตามกันต่อนะ ว่าจะมีปลากันบ้างไหมเอาแรดมาละตัวนะ ตัวเล็กๆ เห็นไหม ไซส์ประมาณสัก สามสี่ขีด เหมือนในเชียงฝ้ายมันยิงฮะ ไซส์เล็ก นี่เห็นไหมมาแล้ว สองตัวนะสองตัวแล้ว ไม่แน่นะอาจจะมีตัวใหญ่ สามตัวครับตัว ตัวนี้เคืองหน่อยฮะ ตัวนี้เคืองนะ สามตัว นะฮะตัวใหญ่ ไปแล้วครับ โดนตัวแล้ว ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ โดนนะเดี๋ยวพาไปพัน ใต้กระชังนี่นะ ถึงไหนไม่รู้ ตอนแรกมันก็หมุนหมุนอยู่แล้ว ปล่อยไปนิดเดียวเอง น่าจะเข้าใต้กระชังนะ พันลูกตุ่ม ไปลงไปเอากันครับ ดูเครื่องอยู่ กำลังจะสูบยาฮะ <laughs> ไอ้แรดมาพอดี เก็บห่อยาก่อน เดี๋ยวลงไป เอาปลากันก่อนเนาะ นู่นฮะติดกระชังนู่นนะเห็นไหม ไม่รู้โดนตรงไหนฮะ เสียงแน่นดีเสียงตึ๊บเลย เอากระเป๋าวางไว้ก่อน กล้องถ่ายอยู่ป่ะ โอเคถ่าย นี่ฮะ น่าจะพัน ลูกตุ้ม ตุ้มกระชังอะเนาะ เดี๋ยวสาวไปก่อน พันลูกตุ้มกระชังอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวสาวลูกตุ้มขึ้นมาเลย นี่ฮะ โอ้ ลูกดอกเข้าลูกตุ้มครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลูกดอกวิ่งเข้าไปอวน เคลียร์ไม่ได้ ลำบากแท้ เดี๋ยวแก้ก่อน นี่ไง เข้าเนื้อไหนไม่รู้ เข้าตรงไหนติดตรงนั้นนะ <laughs> ลูกดอกนี้ ปลาหลุดครับ ลืมเคลียร์ปลาก่อน โอ้โหเหนื่อย เดี๋ยวก่อนนะ ตัวใหญ่อยู่ นี่ฮะ เข้าท้องครับทะลุ ใส่สักสามโล น่าจะได้ เนี่ย ถึงมั้ง เข้าข้างคีบครับเข้าคีบ ร้อยเชือกไปเลย ลูกดอกวิ่งเข้าไปอยู่ในกระชัง แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ากระชังเขา เคลียร์ปลาไปแล้ว เหลือแต่กระชังเปล่า ไม่เป็นการรบกวนเขา <coughs> โอเคเดี๋ยว อุ้ย โอ้โห โอ้ยกล้องแหงนเลย ชนทั้งกล้องหงายท้อง เห็นเนาะ พักเหนื่อยแป๊บ น้ำข้างนอกแรงนะไหลลง ไหลไปทางบางปะกงอย่างเดียวฮะ ระดับน้ำคงอีกไม่นานก็คงจะกลับสภาวะปกติเนาะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ในภาวะน้ำท่วมอยู่ ได้แล้วครับ ได้ปลาแล้ว เดี๋ยวตามหาลูกดอกก่อน เฮ้ยนุชนุช นุช นุช ปลาทับทิมติดห้าหกตัวเฮ้ย ฉันพายเรือมามันก็ ฉันพายเรือมาฉันก็เห็นว่าโอ้โห เยอะขนาดนี้ใช่เหรอ ยังจะบอกอยู่ว่าถ้าเขาไม่เอาบอกนะฉันจะเอาเอง แน่แน่ไหมพอพูดถึง เหรอ พอ พอพูดว่าจะเอาปลาไปกินหน่อยให้มาขายได้หลายบาท
ซื้อเขาซื้อเขา
เอาหยอกหยอกหยอก
ซื้อเขาแล้วก็ทำขาย
เออฮะขายไหนนางนวลป่ะ
ก็นู่นวิ่งขายแม่บุญเหล็กมันมันสร้างเนี่ย
ขายไปเรื่อยเปื่อยไปนะ
มาถึงบ้าน
เออเข้าท่าดีเหมือนกันฮะ
เออเออ ขายมาเป็นเป็นเดือนแล้วนี่
แล้วเป็ดไก่ไม่เลี้ยงแล้วไง
ก็เลี้ยงอะไรแต่ว่าเขาช่วยตักผักให้ไง
เนาะ
เพราะว่ามีเวลา
อือฮะ ครับหลังจากทุลักทุเล นู้นลูกดอกเขาไปติดในอวน ติดในกระชังแต่ไม่มีปลาฮะเขา ขายปลาไปหมดแล้ว นู่นนะปลา ตัวขาวๆอยู่นู่น ผูกไว้ก่อนเหนื่อย แต่ปีนกลับขึ้นตรงนั้นเหมือนเดิม เดี๋ยวก็จะโอยโรยอาหารอีก ดูที่ว่าจะมีอีกตัวต่อไปหรือเปล่า ตะกี้มาอยู่ใต้น้ำนะ นั่นแหละยังดีจุกเดียวก็ยังได้กิน นะ นุ่น สายตะข่ายเขาบ้านเขาตรงนู้นน่ะหลังนั้นนะ นั่นเขาเก็บไปแล้วมาเก็บตะข่าย ติดปลาทิมประมาณเจ็ดตัวตะกี้เขานับไปดูเจ็ดตัว เราก็ โทรไปบอกเขาว่ามีปลาทิมติดนะเดี๋ยวมันจะเน่า ก็เป็นปลาที่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ยแหละหลุดออกไป เดี๋ยวมันก็วนกลับมาให้เขากินอยู่ดี โอเคเดี๋ยวเราไป เฝ้า ยิงปลาแรดตัวต่อไปกัน โอเคครับ ให้เมียผัดพริกตัวเถอะ นะ โอ้โหระดับมืออาชีพ จะยิงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs>
แม่ชวนไม่โดนเลย
นะ
กลางตัวนั่นแหละ
กลางตัว
อ๋อมันแฝงหมุนไป
เกิดลูกดอกมันทะลุไปแล้ว
เออ เอาแล้วออกไงทีนี้
ก็แทงย้อน แค่ว่าจะยิงหรือไม่ยิงแค่นั้นแหละ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วตะวันจะตกดินแล้ว ก็อาศัยยิงที่กระชังปลาเขาครับ ตอนนี้ก็ ไกลแล้ว ถึงเวลากลับเนี้ย เอาปลาแรดแช่น้ำไป ไซส์ประมาณสอง สองโลอัพสามโล ตัวนี้ เทียบกับฝ่ามือเนาะ นี่ฝ่ามือ ปลา ก็พอได้ครับตัวนี้ เข้าตรงนี้ฮะนี่ฮะเข้ากกหู ออกอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> แล้วก็ตัวเล็กก็ เข้ากลางตัว ฮะตัวเล็กนี้ อ้าวสองตัว <laughs> ตอนแรกว่าจะปิดอีกสักตัวเถอะทำกับข้าวให้เมีย ปิดไม่ได้ มันไม่ยอมเข้าใกล้ ปอดอยู่นู่นเดี๋ยวเราจะล่องเรือไปเลยฮะ แล้วแล้วก็ ถือปืนไปด้วยยังไม่ลดยังไม่ลดปืนนะเพราะว่า มันมีฝูงปลาทับทิมอยู่ ฝูงปลาทับทิมที่ กระชังแตกกันเนาะ ถูก ต้นไม้เกี่ยว ใต้ท้องกระชัง ปลาก็หลุดไปกับ ในแม่น้ำเนี่ยเนาะ ประมาณห้าร้อยกิโล ปลาทับทิมนะไม่ใช่ปลาแรดนะ ปลาทับทิม เราก็จะ ขึ้นปืนไปด้วยพายเรือไปด้วย เผื่อเจอปลาแรดไอ้ปลาทับทิม จะได้ซัดซะเลย มีไหม มีแดงๆไหม ไม่มีฮะ มีตัวเล็กนี่ไง นี่ฮะเห็นฮะ ตัวเล็ก นี่ครับฝูงหนึ่ง เห็นไหมฮะ เล็กนะเนี่ยไซส์ ฝ่ามือ จะหาดูตัวใหญ่ๆไซส์สักโลมีไหมเพราะว่าตอนที่ไป พายเรือไปเห็นอยู่ตัวใหญ่ ไม่เจอ ไม่รู้ไปไหนแล้ว โอเค คงจะต้องลากัน แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พรานเมฆครับ กับ ปลาแรดสองตัว ตัวเล็กตัว ตัวใหญ่ตัว โอเคครับเฝ้าตัวใหญ่อีกสักตัวไม่ได้ครับ โอเคครับ ยังไง ยังไงก็อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พรานเมฆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ